ฉันว่าไม่มีอะไรหรอกฉันแค่กลัวมั้ง
ฉันว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก ฉันว่านายกลัวเพราะว่านายมั่นใจ ว่านาย ไม่ควรแต่งงานกับเชอรินมากกว่าฉันพูดถูกไหม
ฉันแต่งตัวแล้วนายเองก็ต้องไป นายต้องพาฉันไปที่แท่นพิธี ยังไงก็ต้องแต่ง ตอนนี้มันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
แต่ฉันไม่ได้พูดถึงการแต่งงานของนายนะ ฉันพูดถึงอนาคตเมียนาย เชอริน นายมั่นใจนะว่านายจะแต่งงานกับเชอรินจริงๆมั่นใจหรือเปล่า
พูดไปก็เท่านั้นแหละ ไปกันเถอะ ไป
บอกฉันมาหน่อยสิ นายบอกฉันนี่ว่านายมีคนที่นายรักนายไม่เคยบอกฉันเลยบอกชื่อมาหน่อยสิฉันอยากจะรู้ บอกมาสิว่าชื่ออะไร บอกมา
ฉันบอกนายไม่ได้หรอก เพราะเธอเป็นของคนอื่นไปแล้ว เธอมั่นแล้วล่ะ
ปีตา ปีตารู้ไหมว่าเป็นใคร หึ บอกมาสิ
ให้เป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละ
นายไม่ได้ตอบคำถามฉันนี่ ปีตารู้เรื่องนี้ไหม
ฉันไม่อยากบอกปีตา
ถ้างั้นก็แค่ บอกฉันมาตรงๆนายรักฉันไหม
มากกว่าตัวเองอีก
ถ้างั้นก็บอกฉันมา ว่าคนคนนั้นน่ะมั่นแล้วใช่ไหมฉันจะไปทำลายงานมั่นของยายนั่นซะ แล้วพายายนั่นมาแต่งงานกับนาย เพื่อให้นายได้แต่งงานกับคนที่นายรักมากที่สุดยังไงล่ะ ความสุขของนายมีความสำคัญกับฉันมากนะ เข้าใจใช่ไหม
ลิขิตรักสายสัมพันธ์สอง จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง